ยังไงครับ
อุ้ยชอบมากเลยอ่ะ คิดไม่ผิดจริงๆที่ให้เธอมาช่วยตกแต่งห้องเนี้ยวายุชอบมากอ่ะ ยายนั่นเนี่ยมันน่าอิจฉาเนาะ จู่ๆก็ได้เทพบุตรของพี่มาครอบครอง แถมยังเปย์หนักซะด้วย
โหพี่แจ๊ด เปเปอร์อะไรกันล่ะครับ ถ้าผมไม่ได้ความกรุณาจากพี่แจ๊ดผมก็คงจะไม่ได้เช่าห้องในราคาถูกแบบนี้แล้วครับ เพราะปัญญาอย่างผมก็คงจะหาห้องใจกลางเมืองในราคาแบบนี้ไม่ได้ ผมขอเวลาสองปีครับ แล้วผมจะซื้อบ้าน และจะคืนห้องให้กับพี่นะครับ
โอ้ยเธอไม่ต้องกังวลเรื่องนี้หรอกเธออยากอยู่นานแค่ไหนเธอก็อยู่ไปเลยอยู่ตามสบายเลย ดูห้องดีกว่า
ครับ
โอ้ย
อ่ะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งกิน แกต้องบอกฉันมาก่อนเรื่องราวที่แกไปสืบมาวายุกับพี่แจ๊ดว่ายังไงบ้าง
ผู้ชายคนนี้มาที่นี่บ่อยไหม
พี่ถามทำไมเหรอคะ
<coughs> พี่จะบอกความจริงน้องก็ได้นะแต่น้องต้องลูดซิปปิดปากให้สนิท ความจริงแล้วอะ พี่เป็นร้อยตำรวจเอกปลอมตัวมาสืบราชการลับ
หนูไม่เชื่อหรอก เชิญพี่ออกไปเถอะค่ะ ถ้าพี่ไม่ออกหนูจะเรียกตำรวจ
อุ๊ยอุ๊ยไปไปก็ได้ดุจังเลยอะไรเนี่ยเฮ้ย อุ๊ย
นั่นไงฉันว่าและวายุนอกใจดาวจริงๆด้วยนี่คงไปปอกลอกผู้ชายแล้วเอาเงินมาเลี้ยงเพื่อนเราอีกทีหนึ่ง
แก ฉันก็เริ่มคิดเหมือนไอรินมาแล้วนะ คือถ้าเกิดคนแบบรู้จักกันเฉยๆอะแล้วทำไมคุณวายุจะต้องถือคีย์การ์ดคอนโดด้วยวะ
อืม ว่าแต่แกเก่งเนาะรู้ได้ไงอะว่าวายุกับพี่แจ๊ดอยู่ที่นั่นน่ะ
แหม ฉันก็ต้องมีเส้นมีสายอะไรของฉันบ้างไหมยะแต่แกไม่ต้องมาอยากรู้หรอกว่าฉันรู้ได้ยังไงนะเอาเป็นว่าตอนเนี้ยมาช่วยกันคิดดีกว่าว่าจะบอกอีดาวยังไงให้มันเจ็บน้อยที่สุด
ฮะ ดาวแกอย่าเพิ่งเชื่อทั้งหมดนะแกต้องคุยกับคุณวายุก่อนถามเขาไปตรงๆเลยก็ได้เขาอาจจะมีเหตุผลบางอย่าง
ฉันจะทำตามที่แกบอก ฉันจะคุยกับวายุ
ได้โปรดเธอเธอ ช่วยมอบความมั่นใจ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ